มาเล่นเชือกกันลูกเล่นเชือกกันเนาะกินข้าวอีกแล้วก็มาเล่นกันสอนหนอนนะกำลังกินข้าวคุก ปลากระป๋องที่แม่ได้ทำให้อยู่นะคะ ตั้ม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 เล่นเชือกกันลูกเล่นเชือกกัน กินอิ่มแล้วก็มาออกกำลังกายย่อยอาหารนะครับลูก เอาตรง เรามาดูดิ ลูกแม่คุณแม่กับคุณลูกเล่นกันอยู่นะคะ นี่น้อง3 4 B2 B1 ยังกินข้าวอยู่เลยนี่ วันนี้แม่ทำมาให้ลูกเยอะเลยนะ มาเล่นมากินมาเล่นกันมาเล่นกันลูก ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมครับ แล้วนู้นคึกคักกันใหญ่เลยเนี่ย ชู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  เล่นไหมครับเล่นไหมครับน้องดำนะครับน้องเป็ดแม่เล่น ตอนนี้เก่งตัวอยู่น้องเปิดเก่งตัวอยู่ น้องเล่นด้วยกันไหนน้องเก่งตัวกันอยู่ในกินข้าวหลังอาหาร น้องขายไข่ เก่งตัวกันอยู่ครับน้องเก่งตัวกันอยู่เก่งตัวยังจะไม่เสร็จเลย ไม่มี มาน้องไม่เมยมาลูกไม่เมยเนี่ยไม่ อ้าว น้องไข่ น้องขายของมาเล่นได้ขาดครับ ไข่เป็ดไข่ไก่ โอ้น้องเบสแม่เอาไหมลูก น้องดำเบสแม่เอาไหมลูก แหมมันนอนหน้าจบคงจริง นอนหน้าจบคงจริงน้องไม่เหมยเนี่ย ทำไมทำไมลูก นะครับ เล่นลูกไม่ค่อยสนใจนะครับ